นะครับบันได 3,790 ขั้นนะครับก็จะขึ้นไปบริเวณตรงนู้นครับข้างบน ยอดเขาที่อยู่ข้างบนนู้นนะครับ บริเวณวัดนะครับก็มีที่จอดรถสะดวกสบายมีห้องน้ำห้องอาบน้ำไว้ อำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวนะครับ ข้างทางก็เป็น ป่าครับเป็นต้นไม้เขียวสดชื่นนะครับ ก็ถ้าเดินคนเดียวก็อาจจะน่ากลัวหน่อยนะครับ มีศาลเพ่งใต้ตรงนี้แล้วก็ มีของสักการะนะครับ นะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ ดีครับ
ครับผม
เมื่อกี้ได้ยินเสียงตึ้งนะครับตรงบริเวณศาลนึกว่าอะไรอ๋อพี่เขา เปิดประตูนึกว่าโดนซะแล้ว ก็จะมีจุดแวะ ให้พักเป็นระยะระยะนะครับ บันไดที่นี่นะครับ 91 บันไดถี่มากครับ 913 ขั้นเลยก็ได้ ดังนั้น 3,700 หาร 3 ก็เหลือ 1,000 กว่าขั้น 1,200 ขั้น 1,209 อันนี้เป็นร้าน เดินขึ้นมาถึงตรงนี้ ก็ เหงื่อออกพอสมควรครับ ตอนที่ไปเปรู 2,000 ประมาณ 2,700 ขั้น ที่มอนทนามาจูปิจูก็ใช้เวลาขึ้นลงประมาณ 4 ชั่วโมง อันนี้ไม่รู้จะ ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เห็นพระด้วย
ขึ้นเขาวงบรรยากาศดี
ครับ สองข้างทางนะครับ นะครับ ผมก็พักมาเป็นระยะระยะนะครับ เจ้าเป้เนี่ย10 กิโล กล้องเลนส์แล้วก็แบต ก็ ถามว่าเหนื่อยไหมดูสิครับ เนี่ยเพิ่ง กำลังจะถึงน่าจะครึ่งทางนะครับ เหลือข้างบนมันอีก ฟ้าก็ครึมๆ แน่นอนครับ สปอนเซอร์ครับ เขาดูพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกครับลุงส่วนใหญ่อันไหนสวยกว่ากัน
เขาก็ขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตก
1,500 ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ เดินเดินพักๆเป็นระยะระยะนะครับ บ่าย 2:20ก็ขึ้นมาได้ประมาณ 3,000 ขั้นละ ลมเย็น เดินเหนื่อยก็พัก แต่ว่าทางมันชันเหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ยครับ มันชันแล้วก็เดินก็ต้อง save เข่า save ขา save น่องนะครับ ไม่งั้นตะคริวขึ้นหรือว่า เดี๋ยว กล้ามเนื้ออักเสบได้นะครับ ค่อยๆเดิน คนก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ก็มีคนพอสมควร แต่ไม่คับคั่ง เดินเหมือนเดินคนเดียวครับ สวนกันเป็นระยะระยะ ร้านก็เปิดพอสมควรครับข้างทาง อันนี้เก๋ดีนะครับ ป้ายบอกจะถึง 3,000 ขั้นแล้ว เย้ สัตว์ป่าที่เห็นก็ น้องหมาครับ น้องหมาตามร้าน แต่ก็ไม่ค่อยมายุ่งกับเราเท่าไหร่ ข้างบนนั่นครับซุ้มประตูก็แสดงว่าเรามาถึงแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาผมใช้เวลาเกือบ3 ชั่วโมงครับ จันทร์ถึงศุกร์หรือว่าวันที่พวกเราทำงาน ก็อยู่กับคนเยอะละคุยกับคนเยอะละ เข้าป่ามาดูต้นไม้ คุยกับต้นไม้ใบหญ้า ดูนก ดูน้องหมานะครับ บางทีมัน อาจจะช่วยให้เรา ผ่อนคลายมากขึ้นอยู่กับธรรมชาติ เดินให้เหงื่อออก บางทีความคิดอาจจะได้ความคิดอะไรใหม่ๆไปแก้ไขปัญหานะครับ ส่วนตัวผมเองก็ชอบ มาเดิน trekking ในป่านะครับ ก็ได้อยู่กับตัวเองได้ทบทวนเรื่องอะไร บางทีมันก็จะมีไอเดียปิ๊งแวบขึ้นมาดีๆขึ้นมานะครับ ใช้ในให้เรา นำกลับ ไปใช้ในที่ทำงาน แก้ปัญหาในที่ทำงานได้ มาถึงตรงเนี้ยถามว่าเหนื่อยแค่ไหนก็ ประมาณถ้าเทียบกับภูกระดึงก็ประมาณ3แหกครับ น้องๆ3แหกพอๆกันเลย เผลอๆที่นี่อาจจะชันกว่า นี่ครับสนุกดี คนก็น้อยดีนะครับวันนี้ เพราะว่า ตอนนี้เดือนพฤศจิกาคนฮิตไปภูกระดึงกันมากเลย มีแดดแล้วนะครับ นี่ เพิ่งเจอแดด แดดออกตอนบ่ายสาม ค่อนข้างที่จะเหนือความคาดหมายนะครับ ที่นี่ สอบเขาวงพระจันทร์ โคกสำโรง LPBURI นะครับ ทางเดินก็ดีมากครับ มีอีกที่หนึ่งที่คล้ายๆกันนะครับ ที่ บึงกาฬนะครับภูลังกา ทางขึ้นก็ ฝั่งที่ผมไปมาก็คล้ายๆแบบนี้ครับ แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ที่นี่ชันกว่าแล้วก็ระยะทางเยอะกว่านิดหนึ่ง ก็มาถึง ตรงพญานาคซุ้มประตูนะครับ ก็ แสดงว่าเราใกล้จะถึงยอดแล้วนะครับ พญานาคที่นี่สีเขียวนะครับ พญานาคมีกี่สีวะ สี่สีไหม เขียวทองเงิน ดำไหม นิล เนาะ สายครุฑหรือสายพญานาคก็ดูเอานะครับ ใครชอบสายไหน แล้วก็มีก้อนหินทองทองอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเห็นวิว พญานาค กับพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็อ่างเก็บน้ำ ของเขาวงจันทร์ก็คือเขานาง พระจันทร์เพ็ญนะครับ วัด พระรัตนตรัย เทพเทวดาฟ้าดินรอยพระพุทธบาท หลวงปู่โต หลวงปู่ทวด หลวงปู่เทพโลกอุดร พระแม่ธรณี พระโพธิสัตว์ เจ้าแม่เกศมณีศรีประจัน สังฆทาน อยู่สูง 650 เมตร 3790 ขั้น ระยะทาง 1,680 เมตร เขาที่สูงที่สุดใน LPBURI 2496 หลวงพ่อโอภาสีขึ้นมา ในชื่อจาก หลวงพ่อโอภาสีนะครับ วงพระจันทร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ถ้ำแม่น้ำ เราอยู่ในถ้ำ แม่นางศรีประจันนะครับ โอ้ที่เขาอยู่ ว้าว ถึงว่าทำไมมีสบายเยอะครับ เป็นของ ท่านนี่เอง ไปก่อนนะครับ ออกจากถ้ำมา ก็จะเห็นวิวอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นบริเวณกุฏินะครับ เรื่องเลขไม่มีนะครับ แต่ถามผมได้นะครับ Amazing LOPBURI Amazing Thailand นะครับ วิวสวยมาก รองเท้าโคลัมเบียครับ ใช้ได้นานคู่เก่าใช้ 6-7 ปีคู่นี้ซื้อมาใหม่ เบา ใช้ได้ เดินไม่เหนื่อยครับ น่าจะทนอยู่นะ จะไปภูกระดึงเพื่อนเทเลยมาใช้ที่นี่ ข้างบนนี้มีพระสงฆ์อยู่หนึ่งรูปนะครับ ก็ไม่ได้วนมาจากข้างล่างนะครับ ท่านประจำอยู่ข้างบนนี้เลย เพราะว่าสภาพทางบนสันเขานะครับ ไปที่เขากระโจมนะครับ
เห็นเขาว่ามันปิด
อ๋อปิดเหรอครับอ๋อ
ไม่แน่ใจต้องลองไปดู
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
ครับ ลานจอดฮอนะครับ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ฮะ เขาบอก1 โล ทางค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นทาง เป็น รองเท้าหิ้วมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้องหมาคาบไป เขาให้ถอดรองเท้า ลวดหนามใหม่มากครับพี่ ไปครับไปต่อ ตรงนู้นน่าจะปิด แต่เราก็จะเดินไปดู แผ่นดินทอง
ว่ามันมีแล้วจะซื้อไก่มาให้เราจะไม่พูดนะ
ไปนอนเร็ว
เออ เออมันก็ฉลาดนะ
แต่ว่ามันไม่มีอะไรกินนะ
ข้างหลังผมน่าจะเป็น ที่ช้างเสี่ยงทายนะครับ แต่ว่าคราวนี้เขาน่าจะปิด ตอนนี้ใกล้จะ4 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเรา เดินลงไปนะครับ กลับบ้านก็เขาวงพระจันทร์นะครับ สถานที่เที่ยวที่เกินความคาดหมายมากครับ ก็ เรื่องระยะทางก็ถือว่าโหดพอสมควรระดับหนึ่ง ถ้าเทียบกับภูกระดึงก็ถือว่าประมาณซ้ำแฮกเหนือกว่าซ้ำแฮกนิดนึง ร้านค้าก็มีพอประมาณมีบ้างนะครับ มีร้านน้ำ ร้านข้าวนี่ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่า แต่เห็นร้านหนึ่งขายมาม่า ที่มีร้าน ที่มีแก๊กฮวยขาย แล้วก็ขึ้นมาข้างบนวิวก็ดีครับ มีถ้ำแต่ถ้ำตื้นครับลงไปนิดเดียว มีถ้ำแล้วก็มีพระพุทธรูปให้กราบ มีพระพุทธบาท ไม่แน่ใจว่าจำลองหรือเปล่า เขาเขียนว่าพระพุทธบาทรอยที่ 4 โยนกะปุระ แล้วก็มี ตรงนี้ศาลาที่ให้ยกช้างเสี่ยงทาย แต่ว่าวันนี้ปิด แล้วก็สถานี โทรคมนาคมเขากระโจมของทอเนาะ แล้วก็เห็นวิวหน้าผา ก็ข้างบนนี้ก็เห็นวิวสวยดีครับ ก็เดี๋ยวเราลงละ4 โมงเย็น ท้าวเวสสุวรรณนะ ตอนนี้ 4:10 นะครับ เราอยู่ที่ความสูงประมาณ 635 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปกันถึงข้างล่างกี่โมง ไปครับ บ๊ายบาย ไปครับ ลาเพื่อนลงเขานะครับ กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกันได้แล้ว ไป ขโมยลูกเหรอ ว่าขโมยลูกเลยเขาเตรียมดอกไม้มาสักการะด้วยนะครับ ต่างกันเยอะครับ ลงเร็วก้าวเร็วอย่างนี้แต่ว่า มันอาจจะทำให้ กล้ามเนื้ออักเสบได้นะครับ การที่เดิน นายกินอะไร ใบไม้เหรอ ก็มีเพื่อน แซม อยู่ข้างบน พระนางศรี จันทร์ศรีประจันนะครับ ก็ ข้างบนครับมีพระสงฆ์อยู่รูปหนึ่งแล้วก็ระหว่างทางลงผมก็สวนกับพระสงฆ์อีกรูปหนึ่งนะครับ ท่านก็เล่าบอกว่าพระนางศรีประจันเนี่ย เป็นที่อยู่ในถ้ำนะครับ ท่านเป็นคนที่มาทอ จีวรรอพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนั่นก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะครับเป็นตำนาน ส่วนกับพระสงฆ์ท่านหนึ่งครับท่านเคยมา8ครั้งละแล้วท่านมากับพี่สาวท่านขึ้นประมาณ2ครั้งท่านก็เมตตาเราให้ฟังนะครับ ท่านมาทอ จีวรรอ พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปก็ น่าอนุโมทนานะครับ เราเดินผ่านแล้วมันดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะครับ ถ้าใครจิตอ่อนๆก็อาจจะกลัวได้ก็ น่าจะเป็นคนมา สักการะ พระนางศรีประจันเนี่ยแหละครับ ตอนแรกผมว่าเอ๊ะ ไหว้นางไม้กับไหว้นางไม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเทียบกับภูกระดึงนะครับก็ประมาณ3แฮก plus นะครับก็เหนื่อยกว่า3แฮกนิดนึง ถ้าเทียบกับดอยขุนตาลก็ ครึ่งหนึ่งของขุนตาลนะครับ เพราะว่าขุนตาลต้องแบกของเองเนาะเราอาจจะเตรียมของไปแคมปิ้งเยอะมันอาจจะหนักนะครับแต่ที่เนี่ย ระยะทางก็ถือว่าเป็นครึ่งหนึ่งของดอยขุนตาลนะครับแต่เดินสะดวก ผมเดินขึ้นลงมาจูปิจูประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ ที่นี่เองเนี่ยจะ5 โมงแล้วก็ใช้เวลาเกือบ5 ชั่วโมงครับ
อืม
ขึ้นข้างบนไหมครับ ตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้500ใช่ไหม ก็สักชั่วโมงนึงมั้ง ที่ท่านทอ ชุดรอพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป แสงหมดพอดี เดี๋ยวเราไปเดินผ่านตรงที่มืดๆน่ากลัวน่ากลัว ก็ พระพุทธศาสนานะครับ กาลมะสูตรนะครับ ไม่เอากาลมะสูตรดีกว่าเอาอย่าเชื่อ เลยนะครับ อย่าเชื่อเขาบอกว่าอย่าเชื่ออะไรบ้างลองไปดูที่กาลมะสูตรเขาก็บอกว่าอย่าเชื่อที่อาจารย์สอนอย่าเชื่อตำราอย่าเชื่อที่ ฟังกันมาหรือว่าสืบต่อกันมานะครับก็อย่าง <coughs> พระพุทธเจ้าเองก็สอน ให้เราเคารพอะไรนะครับก็ลองฟังคำสอนดูว่ากราบไหว้ มงคลสูตรครับกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ บูชาคนที่ควรบูชา พบบัณฑิต อย่างพวก ผีสางนางไม้หรือว่าแม้แต่พญานาคนี่นะครับท่านก็ไม่ สรรเสริญให้กราบไหว้นะครับ ถ้าจะกราบไหว้ ก็กราบไหว้ในคุณงามความดีคุณธรรม ของเขาดีกว่าครับว่าเขาทำคุณงามความดีอะไร ตรงนี้เมื่อเช้าที่ผมมาถ่ายรูปบันไดนี่นะครับไม่ใช่บันไดสะพานนี้เก๋ดีนะครับอยู่ตรงนี้ แล้วด้านหลังก็จะมีสบายๆจะดูแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยเหมือนร่างทรง แต่ว่า ลองพิจารณากันดูครับว่า การที่เราไป ผูกต้นไม้ตรงนี้ก็สวยครับ วิวน้ำ การที่เราไป เอาผ้าสามสีไปผูกต้นไม้แล้วก็กราบไหว้กันนะมันใช่หรือเปล่า เรากราบไหว้เขาเพื่ออะไร ไหว้เพื่อขอวอน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า ขอทำไมพระพุทธเจ้าเราไม่ได้สอนอย่างนั้นนะครับ ให้เราเคารพในคุณธรรมแล้วก็ จะทำอะไรให้สำเร็จมันต้องทำด้วยตัวเองครับการไหว้ขอพรมันไม่ใช่ความเชื่อหลักของทางพุทธเราครับ นะครับ ตรงนี้ถ้าเดินคนเดียวมันก็อาจจะดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อยอันนี้ศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับอันนี้ศาลเพียงตา อันนี้ก็เป็นสบายนะครับตอนแรกผมนึกว่าเอ๊ะเขามากราบไหว้ต้นไม้หรือเปล่าแต่ว่าจริงๆเป็นการกราบไหว้ แม่นางสี ปิดละ
ขึ้นครบไหม
ครบครับ
เออเก่งจังเลย
ครับ เมื่อกี้เราไปข้างบนนู้นมานะครับ สะพานขาวๆขึ้นไปนมัสการข้างบนนั้น ติดไว้คราวหน้านะครับวันนี้เซฟแรงเก็บแรงไว้ขับรถกลับบ้านครับวันนี้ลากันเท่านี้ครับสวัสดีครับ
05นะกับ039ลองดูมาเนี่ยที่แล้วก็ถูกนะ 3 ตัวตรงๆเลยนะ
039 นะครับ 05 กับ 039
3 ตัวตรงๆเลยนะงวดก่อนก็ถูก
05ไม่เยอะแล้วนะ
ใครให้ครับเป็นเลขจากที่ไหนครับ
เด็กที่ถูกวันที่1จับให้แม่ถูกที่1
อ๋อ
คือผัวก็ทิ้งแม่ก็เป็นโรคลูกก็เป็นเด็ก
อืม
แล้วไม่เพราะความยากจนเลยซื้อใบเดียวถูกลูกไปซื้อวันที่1ถูกออกข่าวนะคะเด็กหัวดงว่าอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ที่นี่